สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ BBLAM Brief กับผมธนงขันทองครับ รัฐบาลจีนเอาจริงเอาจังนะครับกับธุรกิจที่ผูกขาดหรือว่าเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับ ล่าสุดหน่วยงานที่ดูแลนะครับกำกับบริษัทนะครับต่างๆนะครับชื่อว่า State Administration for Market Regulation นะครับได้ออกมาปรับนะครับ 12 บริษัทจีนที่มีการทำธุรกิจในลักษณะที่ผูกขาดรวมทั้งเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับ บริษัทเหล่านี้มีชื่อดังทั้งนั้นเลยทีเดียวนะครับ เป็นยักษ์ใหญ่ทางด้านอินเทอร์เน็ตส่วนมาก ไม่ว่าจะเป็นไป่ตู้ Tencent Holdings นะครับ Didi Chuxing SoftBank นะครับ รวมทั้งบริษัทที่ทาง ByteDance นะครับเจ้าของ TikTok ให้การหนุนหลังอยู่นะครับ แต่ว่าการเปรียบเทียบปรับเพียงแค่การสั่งสอนเบาๆก่อนนะครับ ปรับ 500,000 เหรียญต่อรายหรือประมาณ 77,000 เหรียญสหรัฐอเมริกานะครับต่อรายนะครับ โดยที่มีการละเมิดนะครับข้อมูลของผู้บริโภค นอกจากนี้นะครับทาง Ant Group นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางการจีนนะครับ สั่งแตะเบรกไม่ให้เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้และตลาดหุ้นฮ่องกงพร้อมๆกันนะครับ โดยทางการจีนกล่าวหาว่า Ant Group มีการทำธุรกิจในลักษณะที่ผูกขาดรวมทั้งเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับ Ant Group ล่าสุดมีการปรับนะครับโครงสร้างภายในนะครับนำเสนอกับทางการนะครับเพื่อว่าตัวเองจะได้กลับมาจด listing ได้นะครับโดยจะแปลงธุรกิจตัวเองเป็น holding company และก็จะมีการปรับในเรื่องของเงินกองทุนของตัวเองนะครับเนื่องจากว่ามีการปล่อยกู้โดยให้คำมั่นว่าจะ ป้องกันนะครับไม่ใช่ปล่อยกู้แล้วให้คนจีนเอาเงินนั้นไปเก็งกำไรในอสังหาหรือว่าในตลาดหุ้นครับติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไม่ว่าจะ Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Mobile Application และอย่าลืมกด Subscribe ที่ YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ